สำหรับโรคออฟฟิศ ซินโดรมนะคะ เป็นโรคที่เป็นกลุ่มโรคหรือกลุ่มอาการปวดที่เนื่องมาจากการทำงานค่ะ หรือว่าการใช้ท่าทางที่ไม่เหมาะสม โรคนี้นะคะมักจะพบในผู้ที่ต้องนั่งทำงานต่อเนื่องเป็นระยะเวลานานๆหลายชั่วโมงต่อวันค่ะ ซึ่งสิ่งเหล่านี้จะส่งผลกระทบกับร่างกายเราในหลายๆด้านค่ะ แต่ที่เรามักจะได้ยินกันบ่อยหรือว่าคุ้นชินกันมากที่สุดคือเป็นในระบบกล้ามเนื้อของเราค่ะ สาเหตุของอาการปวดกล้ามเนื้อของจากโรคออฟฟิศ ซินโดรมนะคะ เกิดจากการที่เวลาที่เรานั่งในท่าเดิมนานๆ หรือว่านั่งในท่าทางที่ไม่เหมาะสม กล้ามเนื้อของเราเนี่ยจะมีการใช้งานที่มากกว่าปกมากกว่าปกติค่ะ เกิดการ หดเกร็งค้างอยู่ในท่าเดิมนานๆ ซึ่งถ้าเราปล่อยให้เหตุการณ์เหล่านี้เกิดซ้ำแล้วซ้ำเล่าโดยที่ไม่ได้รับการแก้ไขค่ะ กล้ามเนื้อของเราก็จะมีการยึดตึงมากขึ้นเรื่อยๆเรื่อยๆจนบางครั้งบางท่านอาจจะคลำได้เป็น ก้อนกล้ามเนื้อที่อยู่ใต้ผิวหนัง ซึ่งจุดนี้จะเป็นจุดที่ทำให้เราเนี่ยเกิดอาการปวดได้ค่ะ ส่วนใหญ่นะคะ ผู้ที่เป็นออฟฟิศ ซินโดรมเนี่ยมักจะมาพบแพทย์ด้วยอาการปวดต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นปวดคอ ปวดบ่า ปวดสะบัก ปวดหลังค่ะ หรือบางท่านเนี่ยอาจจะมีอาการปวด ปวดขึ้นท้ายทอย ปวดไปที่ศีรษะ ปวดขมับ ตาพร่ามัวร่วมด้วย หรือบางท่านอาจจะมีชาที่อาการชาร้าวลงแขน หรือว่าชาที่ข้อมือค่ะ เป็นได้ค่ะ
ก็คือส่วนใหญ่จะอยู่ช่วงบน
อ่า จริงๆเป็นได้ได้ทั้งทุกระบบในร่างกาย เป็นได้ทั้งคอบ่าไหล่หลัง ไปจนถึงปวดขาก็เป็นได้เหมือนกัน ส่วนใหญ่มักจะมาด้วยปวดบริเวณแถวเนี่ยคอบ่าหลังค่ะ สำหรับออฟฟิศ ซินโดรมส่วนใหญ่สาเหตุหลักๆมักจะมาจากกล้ามเนื้อค่ะ เพราะฉะนั้น คงไม่ได้อันตรายถึงชีวิต แต่ว่าจะทำให้เราเนี่ยรู้สึกปวดจนรำคาญ หรือบางทีอาจจะรบกวนการใช้ชีวิตประจำวันเราได้ค่ะ ซึ่งอาการเนี่ยมีตั้งแต่น้อย คือเป็นเป็นครั้งเป็นคราว พักแล้วหาย ไปจนถึงปล่อยปล่อยไปนานๆ เป็นมากขึ้นมากขึ้น เป็นเรื้อรัง ซึ่งอันนี้อาจจะอันตรายที่จะส่งผลกระทบต่อระบบอื่นของร่างกายได้ เช่นอาจจะไปรบกวนระบบประสาททำให้เกิดอาการชาอ่อนแรง ซึ่งอันนี้แนะนำให้มาพบแพทย์เพื่อวินิจฉัยหาสาเหตุแล้วก็รักษาต่อไปค่ะค่ะ ถ้าถ้าเรายังอยู่ในอ่าเป็นออฟฟิศ ซินโดรมซ้ำๆเรื่อยๆ พอเราอายุมากขึ้นประกอบกับความเสื่อมของร่างกายเรากระดูกเราก็เริ่มเสื่อม แล้วเรายิ่งนั่งในท่าที่ไม่เหมาะสมนานๆ ทั้งกระดูกทั้งกล้ามเนื้อก็จะ ทำให้ส่งผลกระทบผลเสียต่อร่างกายเรามา เช่นอาจจะมีกระดูกคอเสื่อมไปกดไปกดเส้นประสาทที่คอเนี่ยค่ะ ก็อาจจะส่งผลตามมาได้เช่นกัน จริงๆ ออฟฟิศ ซินโดรม เนี่ยถ้าเป็นแรกเริ่มเนี่ย เราสามารถรักษาได้บรรเทาอาการเบื้องต้นได้ด้วยตัวเองที่บ้านนะคะ คืออาอาจจะหาอุปกรณ์ประคบอุ่นค่ะ เพื่อ ความร้อนเนี่ยจะทำให้กล้ามเนื้อที่มันยึดตึงมันจะคลายตัวลง แล้วหลังจากนั้นก็คือประกอบกับการยืดกล้ามเนื้ออย่างถูกวิธี อันนี้ก็จะพอบรรเทาอาการได้ แต่ถ้า ทำแล้วอาการยังไม่ดีขึ้นมาพบแพทย์ แพทย์อาจจะมีการรักษาอาจจะให้ยา ลดยาแก้ปวด ยาคลายกล้ามเนื้อ หรือว่าอาจจะแนะนำวิธีทำกายภาพบำบัดค่ะ ซึ่งปัจจุบันนี้ค่ะมีอุปกรณ์ทางกายภาพมากมายหลายชนิด ไม่ว่าจะเป็นอบแผ่นร้อน อัลตราซาวด์กระตุ้นไฟฟ้า เลเซอร์ คลื่นกระแทก คลื่นแม่เหล็กไฟฟ้า หรือว่าอาจจะเป็นแนะนำให้ฝังเข็มคลายกล้ามเนื้อก็ได้ค่ะ วิธีป้องกันสำหรับผู้ที่ต้องนั่งทำงานนานๆหน้าคอมพิวเตอร์นะคะ ก็จะแนะนำให้แรกเริ่มเลยเนี่ยเริ่มจากการจัดสภาพแวดล้อมในที่ทำงานเรา ก็คืออย่างหน้าจอคอมพิวเตอร์ควรจะวางอยู่ในระดับที่สูงพอเหมาะกับระดับสายตาเราค่ะ จะได้ไม่ต้องก้มเงยมากเกินไป แล้วก็ โต๊ะเก้าอี้ความสูงกับระยะห่าง ควรจะพอเหมาะกับสรีระของแต่ละท่านนะคะ จากนั้นคือให้ปรับที่การการนั่งท่าทางของเราค่ะ คือคือหลีกเลี่ยงท่าที่เช่นอ่ะนั่งก้มคอห่อไหล่หลังโก่ง หรือว่าการนั่งที่อ่ะเอียงไปให้น้ำหนักตกไปทางด้านใดด้านหนึ่งเป็นระยะเวลานานๆ ซึ่งท่าทางเหล่านี้จะอ่ะมีผลกระตุ้นทำให้เกิดอาการของออฟฟิศ ซินโดรมได้ง่ายค่ะ นอกจากนี้เราต้องพักยืด แนะนำให้พักยืดกล้ามเนื้อระหว่างวัน หรือว่ามีการลุกเปลี่ยนอิริยาบถบ้าง จริงๆแทบจะทุกชั่วโมงควรควรจะมีค่ะ เพื่อป้องกันไม่ให้กล้ามเนื้อมันยึดตึงจนเกินไปแล้วมันก็จะปวดค่ะ ส่วน ในระยะยาวถ้าเราไม่วิธีการป้องกันนะคะ ที่ไม่อยากจะให้อาการของออฟฟิศ ซินโดรมเนี่ยกลับมาเป็นบ่อย อันนี้จะแนะนำให้ไปออกกำลังกายค่ะ เพราะว่าการออกกำลังกายเนี่ยจะทำให้กล้ามเนื้อเราเนี่ยยืดหยุ่นดีแล้วก็แข็งแรงด้วยค่ะ จริงๆนะปัจจุบันนี้ มีมาเรื่อยๆเลยค่ะ ยิ่งถ้าช่วงที่มีการนั่งทำงาน work from home ช่วงนี้คือเราจะนั่งทำงานอยู่ที่โต๊ะตลอดเวลา อันนี้จะเป็นตัวกระตุ้นเลย เพราะว่าส่วนใหญ่เราจะนั่งจนเพลินจนไม่ได้มีการลุกไปเปลี่ยนอิริยาบถ อันนี้ค่ะจะทำให้เกิดเป็นอาการปวดของ ออฟฟิศ ซินโดรม ได้ง่ายง่ายเลยค่ะ ก็สำหรับคำแนะนำที่จะฝากถึงนะคะ จริงๆเนี่ยโรคออฟฟิศ ซินโดรมเนี่ยเป็นเป็นโรคที่ใกล้ตัวเรา แต่ว่าไม่ใช่เป็นในเฉพาะกับพนักงานออฟฟิศนะคะ จริงๆทุกๆคนเนี่ยสามารถมีโอกาสเป็นออฟฟิศ ซินโดรมได้ ถ้าเกิดว่าท่านต้องนั่งอยู่ในท่าเดิมหรือว่ามีกิจกรรมที่ต้องอยู่ในท่าเดิมนานๆ เช่นอาจจะเป็นเนี่ยการนั่งเล่นโทรศัพท์มือถือเล่นแท็บเล็ตอย่างเงี้ยค่ะ หรือว่าในอายุน้อยๆอย่างเด็กที่นั่งเล่นเกมทั้งวันเลย หรือว่านั่งนั่งเรียนหนังสืออ่านหนังสือโดยที่ไม่เคยได้ได้ลุกไปเปลี่ยนอิริยาบถ อันนี้ก็จะ กลุ่มนี้ก็จะสามารถเป็นออฟฟิศ ซินโดรมได้ค่ะ แต่ว่าออฟฟิศ ซินโดรมเนี่ยเราถ้าเราทราบวิธีการป้องกันเนี่ยมันสามารถป้องกันได้ตั้งแต่เนิ่นๆค่ะ คือเราไม่จำเป็นต้องรอจนมีอาการมากจนมาพบแพทย์ เราก็จะสามารถป้องกันรักษาตัวเองได้เบื้องต้นก่อนได้ค่ะ แต่ว่าถ้าท่านใดที่มีข้อสงสัยหรือว่าอยากได้รับคำแนะนำอันนี้ก็เชิญมาปรึกษาแพทย์แผนกเวชศาสตร์ฟื้นฟูได้ค่ะ